พรีเซนต์แบงค์ present ยังไงคะ ในเมื่อคำอนุมัติอะอยู่ที่สำนักงานใหญ่
คำว่า present ของพี่อ่ะมันคือการที่เราอ่ะเดินเข้าไปแบงก์หรือเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารตั้งแต่ตอนนั้นเลย การของเงินกู้อ่ะส่วนใหญ่เราจะเอาเอกสารไปให้เขาถูกป่ะเขาอยากได้เอกสารอะไรเรามาเต็มเต็มเตรียมเสร็จอ่ะปึ้งเอกสารอยู่นี่นะพี่เอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่คำว่า present อ่ะคือแผนธุรกิจ แผนธุรกิจที่คุณต้องเขียนที่คุณต้องเห็นก่อน คุณทำธุรกิจอะไร ครั้งนี้คุณอยากได้วงเงินกู้ไปทำอะไรทำไมต้องวงเงินกู้สิบล้านยี่สิบล้าน คุณต้องการเท่าไหร่คุณเอาไปใช้ทำอะไร คุณเคยบอกเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาไหมคุณได้แล้วมันจะเติบโตยังไงพี่ๆดิฟังก่อนเนี่ยอยากขอเงินกู้สิบล้านเพื่อไปลงทุนในเครื่องจักรเพราะอะไรเพราะมันมี pre-order มาแล้วเพราะมันมีออเดอร์มาแล้ว ถ้าได้เนี่ยยอดขายจากเดิมที่หนูขายได้เดือนละห้าล้านอ่ะมันจะเป็นเจ็ดล้านแปดล้านนะคุณว่าใครรู้จักธุรกิจเราได้ดีเท่าตัวเรา และคำว่า present อ่ะคุณต้องพูดให้คนนี้เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาเข้าใจในธุรกิจคุณ เพราะว่าอะไรคำอนุมัติมาจากสำนักงานใหญ่ถูกป่ะเพราะฉะนั้นเขาไม่คุยกับเราเขาไม่คุยกับลูกค้าเขาคุยกับคนเขียนเคสคนนี้คือสำคัญเขาเป็นตัวแทนเราเขาเป็นตัวแทนที่พูดเรื่องธุรกิจเราเขาเป็นตัวแทนที่จะบอกว่าทำไมลูกค้ารายนี้ถึงควรได้เงินกู้แบงค์ถ้าเขาได้แล้วจะเป็นยังไงคุณมีหน้าที่ต้องใส่ข้อมูลให้คนเขียนเคสให้เขาไป defend เคสให้ได้มากที่สุดนี่คือคำว่า present พูดให้เจ้าหน้าที่แบงค์เขาเข้าใจนี่คือสิ่งที่ต้องทำให้มันเกิด